กิเจเติบโตก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทีววิศวกรรมของสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเป็นคนป่วยโรคมะเร็งภูมิคุ้มกันต่ำลงจากการรักษาด้วยรังสีได้ทำการค้นคว้าวิจัยตังกุยโกดหัวบัวและโบตันผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการรวมส่วนประกอบจากธรรมชาติปี2006ได้รับการอยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็นฟ u ชชั i นอลฟ food จากองค์การอาหารและยา และเดือนพฤษภาคนนี้ก็ได้รับการอยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีสีเขียวอีกด้วยช่วงแรกตอนเริ่มทําการวิจัยที่สถาบันผมเริ่มทางานที่ห้องวิจัยภูมิคุ้มกันที่โรงพยาบาลสถาบาันปรมามนูครับตอนนั้นโรงพยาบาลปรมามูก,กับศูนย์วิจัยเป็นที่เดียวกันซึ่งตอนนั้นคนไข้มาเ็งที่มารับการรักษาฉายรังสีต้องลำบากมากเพราะภูมิคุ้มกันต่ําลงระบบภูมิคุ้มกันพังจากรังสีได้ยังไง แล้วทำยังไงถึงจะเอาชนะมันได้ผมทำการบ้าน2ข้อนี้ทั้งชีวิตครับสถาบันวิจัยที่เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์เฮลท์แคร์เป็นผู้ผลิตแล้วส่งต่อให้บริษัทกระจายสินค้าเริ่มยอดขายที่ไป12ล้านบาทในปี2009แต่โตเรื่อยๆจนปีที่แล้ว2019ยอดขายรวม30,000ล้านบาทหลังจากเกิดโควิดทำให้ช่วงนี้คนหันมาสนใจด้านภูมิคุ้มกันกันมากขึ้น สินค้าที่ได้รับสิทธิบัตรและการยืนยันถึงประสิทธิภาพทําให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคต่างประเทศเป็นอย่างมากเราดูว่ามีจุดที่เราพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งถมองในมุมนี้อาจจะเป็นส่วนประกอบใหม่อาจจะไม่ใหม่ทั้งหมดแต่เป็นปรับปรุงสูตรส่วนผสมใหม่สุดท้ายเราก็ได้สร้างตามที่เราได้คิดค้นมาครับแล้วมันก็ได้รับการยอมรับในต่างประเทศด้วยถมองดูแล้วจริงๆเฮโมฮิม hey เริ่มด้วยแนวคิดจากศาตะวันออกไปเสริมและเติมเต็มในส่วนที่ศาตะวันตกนั้นทําไม่ได้ปรับและประยุกต์ให้เข้ากันเราเริ่มด้วยแนวคิดแบบนี้นะครับแล้วชาตะวันตกก็เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับส่วนประกอบธรรมชาติแล้วครับไม่